ผลการปฏิบัติงานเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ข้าพเจ้า นายอนุศักดิ์ ไชยอุปละ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเตาบ่า เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 8 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ผลการบริหารงานตามขอบข่ายการบริหารงาน 4 ด้าน มีดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการได้ดำเนินการตามปฏิทินปฏิบัติงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 และของโรงเรียนจนภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มีการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ความเห็นชอบข้อเสนอแนะในการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น ให้ข้อเสนอแนะและส่งเสริมสนับสนุนในการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม กระบวนการเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง รับทราบให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการจัดระบบและดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้มีการมอบหมายงานให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของครูและบุคลากรในโรงเรียน ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้ได้เข้ารับการอบรมตามโครงการต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษาประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยกย่องเชิดชูเกียรติ ส่งเสริมสนับสนุนการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี การทำงานเป็นทีม และมีการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติตามที่กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเต็มที่ ด้านการบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ โรงเรียนได้จัดประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยแจ้งงบประมาณที่ได้รับ เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยนำเสนอแนวทางการใช้งบประมาณ ความเพียงพอที่จะบริหารจัดการงบประมาณในแต่ละปีการศึกษา และการขอสนับสนุนงบประมาณจากผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีการเสนอขอใช้แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการประชุมหารือเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการงบประมาณของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่วมกันสร้างระบบติดตามประเมินผล ตัวชี้วัด ประสิทธิผล ประสิทธิภาพในการบริหารงานให้มีความสะดวกรวดเร็ว ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ร่วมกับชุมชน สังคม ผู้ปกครองนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและชุมชน ได้แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา ประสาน ส่งเสริม สนับสนุนเกี่ยวกับการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา รวมทั้งปกครอง ดูแล บำรุงรักษา ใช้ และจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินของสถานศึกษาตามที่กฎหมาย ระเบียบ ประกาศกำหนด ให้คำปรึกษาในการส่งเสริมความเข้มแข็งในชุมชน และสร้างความสัมพันธ์กับสถาบันอื่น ๆ ในชุมชนและท้องถิ่น ปฏิบัติหน้าที่อื่นเกี่ยวกับกิจการของสถานศึกษาตามที่กฎหมาย ระเบียบ ประกาศกำหนด ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเตาบ่า จัดการศึกษาพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ร่วมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม มีทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร อ่านออก เขียนได้ คิดได้ รักการเรียนรู้ รักการทำงาน สุขภาพดี มีคุณธรรม อนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรม พัฒนาสิ่งแวดล้อม นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข